ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
อ๋ออ๋ออ๋อนี่อัดแล้วเหรอคะ <coughs> อ๋อเก็บก่อนแล้วกัน <coughs> เอาแล้วนะ ข่าวค่ำวันนี้ดิฉันเพ็ญศรีสวีวิวีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เรามีข่าวด่วนเกี่ยวกับการหายตัวไปแบบปริศนาของผู้คนในเมือง และตำรวจพบร่องรอยคราบเลือดอยู่ตรงที่บริเวณสวนสาธารณะ ซึ่งคาดว่าเป็นที่เกิดเหตุ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบหาตัวคนร้ายขอให้ทุกท่านอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและระวังตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มืดแล้วนี่นะไปหาหวานดีกว่าหวานอยู่ไหนนะอู้หวานอืม
แกแกมาดู
วันนี้เรามี
อืม
ข่าวนี้สิ
ข่าวด่วนเกี่ยวกับการหายตัวไปแบบปริศนาของ
อืมข่าวอะไรเหรอหวานอืม
โคตรน่ากลัว
ผู้คนในเมือง
อืม
เลยแกนั่งนั่งนั่ง
และตำรวจพบร่องรอยคราบ
ไหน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 อุ้ยอุ้ย
เออแกโอ้ทำไมต้องมา
เลือดอยู่ตรงที่บริเวณสวนสาธารณะ
บังเขาด้วย
ไม่บัง
ซึ่ง
ไป
ก็ได้วะ
คาดว่าเป็น
ตรงนั้นเลย
อืม
ที่เกิดเหตุตอนนี้เจ้าหน้าที่
อืม
แกน่ากลัว
ตำรวจกำลัง
อืม
มากเอ้ยแก
สืบหาตัว
เฮ้ย
นั่นมัน
มัน
สวนสาธารณะแถวบ้านเรานี่ใกล้ๆบ้านเรานี่
ไม่ ใช่ใช่ใช่มันอยู่แถวบ้านเราไม่ใช่เหรอ ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออที่รักเขาอยากไปอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัว ตรงตรงกันข้ามใช่ไหมไปทำแปะอะไรเล่าไปลองของหรือไง
ใช่ใช่อืม อืม อืม อืมอืมแกขนมขนมปังอร่อยมากอะร้านเบเกอรี่อ่ะ
เอ้ย
อืมอืมอืม
แกมัน แกคิดว่ามันเป็นฝีมือของใครอ่ะ
อืม อืม อืมเขาว่าก็คนโรคจิตแถวนี้แหละ
นั่นแหละแก
น่าจะเป็นแกนะ อืม
ไม่ใช่
อืมอืมเอ้ย
เขาอาจจะเป็นโจรแบบลักพาตัวเด็กไปขายหรือเปล่า
อืมอืมอ้ายขนมปังกินหมดละ
เฮ้ย ไป
ใช่ที่เราอย่าไปสนใจเลย
เราไปพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอีก
ที่รักมานวดหลังให้เขาหน่อยดิ ที่รักจ๋ามานวดมานวดหลังให้เขาหน่อยแล้ว
ได้เหรออะที่รักหันหลังมา ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ โอ้ยอืมนอนดีกว่าเว้ยเฮ้ย
<laughs> อ่ะนอนได้
เฮ้
อื
ย
ม โอเคไปเที่ยวหนุกไหมหนุกมากเขาสนุกมากๆคือแกแบบมันอากาศดีมาก
เฮ้ยที่รักไปเที่ยวสนุกไหม แก นั่นแหละก็บนเขาก็ประมาณนี้แหละหวาน
ใช่แต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเอ้ยเดี๋ยว
มันไม่น่ากลัวนะหวาน
แกทำไมแกไม่ไปทางตรง
ทางตรงไหนทางที่ใกล้กว่าไง
แกแกมาทางนี้ทำไม ไม่แกแกโอ้โหแกไม่กลัวเขาไอ้ยคนหายตัวเหรอ
เออใช่เขาว่าจะมาค่ะถามข่าวพอดีเลย
แกมันน่ากลัว
แกดูดิเขากำลังตั้งด่านอยู่เลยที่รักเรามาอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม
แกนี่ก็อืม เอาจริงเหรอแก ถ้ากลับบ้านไปเขาจะจัดการแกให้ได้เลย
เขาอยากรู้อ่ะ แกดูดิมีรอยเลือดตรงนั้นด้วยอ่ะ
ไหนวะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เห็นมีอะไรเลย มันก็แค่สวนสาธารณะแล้วเอ้ยทุยสวนสาธารณะแล้วก็คนหายเฉย
มีตำรวจด้วย ถูกแล้ว
ไม่เออลิ้นพันลิ้นพัน
แล้วคนหายมันแบบเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
รู้มันอุ้ยรอยเลือดเหรอ
เราทองไปเราลองไปไปดูไหมอ่ะเขาอยากปีนกำแพงขึ้นไปวะ
อ๋อไม่ใช่ มันเข้าไปไม่ได้
ฮึบ ฮึบ
อย่าพยายามเลยดีกว่า
ฮึบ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 
แกแกมันเตี้ย
แกก็เตรียมกันแหละเขาจะพยายามเฮ้ยอ่ะ
เอิ่มแกประตูก็มีทำไมไม่เข้า
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวตำรวจก็รู้ไง เออที่รักเราแอบเนียนไปเลยไหม
โอเคแบบเป็นอะไรไง
ทำเป็นไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะ
เป็นนักสืบเก่าไง
ไม่ใช่รักเขาเดินเขาจะเดินเข้าไปเลยแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่
อ่าอ่าโอเค
ไปที่รักเราลองเผื่อเขาให้เราเข้าก็ได้นะ
เออ
หมายถึงเดินหมายถึงแหกเข้าไปเลยอะ
โอเคถ้าโดนจับล่ะ
ลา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 
อ่ะอ่ะลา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 
ฮะมีอะไรครับ
คุณ คะตรงนี้มันที่เขตหวงห้ามนะคะคุณเข้าไปไม่ได้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อทำทำไมถึงเข้าไม่ได้อะครับนี่มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสินั่นสิ
ฆาตกรรมค่ะคุณ
ฆาตกรรมเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริง
คือ
ไม่เห็นคราบเลือดเหรอคะนั่น
เดี๋ยว
แต่มันไม่ใช่ซอสมะเขือเทศหรอกเหรอคะ
อ๋อ โอ้
นึกว่า
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วไม่คือคือผมเป็นแบบว่านักสืบเก่ามาก่อนไงคือผมมีผลงานด้วยไงคือว่าจะเข้าไปตรวจสอบอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ใช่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 
คือ ทางการส่งมาครับประมาณนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วผู้หมวด
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ก็แบบอนุญาตแล้วด้วย
อืมก็แล้วแต่พวกคุณเลย
อ๋อ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับเฮ้ยแผนนี้ใช้ได้ตลอดเจ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ลาลาลาโอ้โห แกเขาว่าเลือดจริงว่ะ
นี่มันเป็นคดีฆาตกรรมจริงเหรอ
ไปไหนละ ลักพาตัวเขานึกว่าลักพาตัวเราไปขายอะไรอย่างงี้ซะอีก
อืม อืมเพราะว่าเหยื่อเป็นเด็กใช่ปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่เด็กทั้งหมดเลย
อืมเราต้องไปถามข้อมูลดีไหม
เราจะถามกับใครถามตำรวจไง
นี่ไงคุณตำรวจคุณมั่นใจมากไหมมันเป็นคดีฆาตกรรมหรือว่าเป็นเป็นคดีอะไรแบบทางการได้บอกอะไรไหมไว้ไหมครับ
ก็ประมาณคดีฆาตกรรมเนี่ยแหละค่ะ
มีหลักฐานอะไรแบบบ่งชี้หาตัวคนร้ายไหมคะ
อ๋อ อืม
ยังไม่ค่อยมีหลักฐานอะไรเลย
อ๋อโอเคคุณตำรวจ
โอ้โหตำรวจจับถือปืนด้วยโอ้โห
โหมีมีปืนด้วยตำรวจก็ต้องมีปืนสิเออ
ไม่เขาเขาอาจจะแบบยิงกับบาลเราก็ได้
เอ้ยใจเย็นนะคุณตำรวจ
เอาไปเราเราไปหาอันนั้นต่อดีกว่าหลักฐาน
อืมเราไปหาเบาะแสดีกว่านะอืมเดี๋ยวผมช่วยหานะคุณตำรวจ
ไม่แล้ว
โอเค
มันมากมีแต่เลือดวะ
แล้วคุณตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
ตำรวจ ชื่อแนน
เออนั่นนี่คุณตำรวจเป็นอุ้ย
อ๋อ อุ้ย
โอ้โห้
โอ
คุณตำรวจเป็นตำรวจใหม่เหรอคะ
โอ้ที่รัก ช่วยด้วยที่รัก
ผู้หญิงแข็งมากเลย อ่ะแล้วคุณตำรวจคนเก่าเขาไปไหนแล้วคะ
เหมือนเขาติดธุระค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นั่นสิทำทำไมติด
ไอ้บอสไอ้มันชื่อมันชื่อไอ้บอสใช่ไหมตำรวจคนนั้น
เลยมาทำ
ใช่ใช่คุณตำรวจที่หนวดเยอะๆอะเขาเยอะๆที่สกปรกหน่อยๆแล้วก็พูดมากอะ
เออ ที่โง่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบกินเหล้าติดตัว
เอ้ยไม่ได้นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาฟังอยู่
<laughs> อ่ะแบบ อ๋อโอเคเอาโอ้คนละบอสไงคนละบอสคนละบอส
เออโอเคครับ ก็เจอกันครับเดี๋ยวไปหาทางก่อนเด้อ
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
อืม เขาก็ขยันเหมือนกันนะนี่ของคุณคุณเป็นตำรวจใหม่เพิ่งย้ายมาแหละ
เป็นไงล่ะ เห็นไหม แกดื้อโดนตีสับมากอกไปทีนึงเลย
โอ้ เขาไม่รู้ว่าเมืองนี้เราคุม
เออช่างเลยนะไป หาต่อดีกว่าทำไมเลือดมันมาแค่ทางนี้วะโอ้ตรงนี้เต็มเลยแก
<laughs> อืม ไม่รู้อ่ะตรงนี้เยอะมากมันเยอะกว่าปกตินะ เฮ้ยทำไมมีกระดูกตรงนี้ด้วยอ่ะ
กระดูกอะหรือว่าเป็นกระดูกเด็กเล่นหรือเปล่า
ไม่นี่มันกระดูกจริงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามคุณตำรวจว่ะเออคุณแนนครับคุณแนน
กระดูกหมาหรือเปล่า
คะ
นี่มันตำรวจนี่มัน ตำรวจอะไรวะนี่มันกระดูก
นี่มันกระดูก
นี่มันกระดูกของของจริงไหมเนี่ย
มันไม่ของจริงแล้วมั้ง
มันเป็นของคนหรือของสัตว์หรืออะไรเนี่ย
โอ้ยเขา ทำไมมันอยู่ตรงนี้เยอะจังอะอยู่ตรงปาก
ไอ้ตรงแถวแถวตรง
ปากปล่อง
เขาเรียกตรงสไลเดอร์ลงมา
อืม
นั่นแหละ
หรือว่า มันฆ่าเด็กในสไลเดอร์หรือว่าเด็กเล่นสไลเดอร์แล้วขาหัก
เอิ่มแล้วกระดูกหลุดออกมาเงี้ยเหรอ
นี่ก็ไม่เกินไป
<laughs> บ้าไปแล้ว
เออ หรือว่ามีคนวางมีดเอาไว้แล้วเด็กก็สไลเดอร์ลงมาแล้วก็มีดแทงคอตายหรือเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อาจจะใช่หรือเปล่า เอ้ยนั่นนั่นเด็กนี่
ไม่น่าใช่นะ
ไหน
นู่น
เฮ้ยเด็กเหรอ
เอ้ยเจ้าหนูห้ามเข้ามา
ไงครับ
โอ้
โอ้
ทำไงดีอะ
ทำไมครับ
เข้ามาได้ไงไม่ได้หนูน้อย
ไม่ใช่
มันอันตราย
ผมเดินเข้ามา
เออ
เออว่ะถ้าไม่เดินเข้ามาจะเข้ามาได้ไง
เออถ้ามันไม่เดินเข้ามาจะเข้ามาได้ไงเนาะ
มันไม่มีคนเฝ้านี่ไงเข้ามาได้
แล้วพ่อกับแม่หนูไปไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อ๋อ เอาไงดีคุณตำรวจ
เอาไงอะ นั่นดิคุณตำรวจจะรับไปเลี้ยงไหม
ไม่รับไม่รับ
เอาทำไงเนี่ย
อ๋อ หวาน
พวกพี่ๆทำอะไรกันอ่ะพวกพี่ๆอ่ะทำอะไรกัน
เอ่อเอ่อ
พวกพี่พวกพี่ยืนกันอยู่ค่ะแล้วก็เดินเดินอยู่
ยืนยืนอยู่ยืนอยู่เออยืนอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้คุณตำรวจ
โอเค
หวานมานี่หน่อยดิผมมีแผนมีแผนอะ
อ่าฮะ
มันเนี่ยคุณแนนคุณแนนมานี่ก่อน
โอ้คุณแนนติดใจเด็กไง
เออคือ คือผมมีเรื่องจะแบบ คือถ้าอยากจะจับคนร้ายได้ต้องต้องเชื่อใจผมคือผมจะให้เด็กคนเนี้ยเป็นตัวล่อเว้ยแล้วก็แบบ
ฮะ
ใช่
การเขาไม่โอเค
แล้วก็จะรอดูว่าฆาตกรจะมาหรือเปล่าพอฆาตกรมา
การเขาฆาตฆาตกรตัวจริงคือแกนี่แหละ
เราก็จะออก เราก็ออกจะ ไม่เราก็จะออกไปกระทืบฆาตกรตัวนั้นยังไงล่ะ
เอ๊ะถ้าสมมุติแบบฆาตกรเอาเด็กไปก่อนอะทำไง
เออนั่นดิ
เราไม่ยอมว่าเขาเอาเด็กไปก่อนหรอกคุณผมว่ายังไงแบบ
คนร้ายที่แท้จริงคือแกยังไงล่ะ
ไม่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 คือผมอ่ะคือผมไม่อย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห น่ากลัวว่ะ
หวานแกพูดอย่างนี้ไงเขาจะโดนจับมันเนี่ย
อ่าโอเคโอเคพูดเล่น
นั่นแหละคือพอมันมาแล้วก็ให้รุมต่อยมันเลย เพราะนี่มันเขตหวงห้ามไงห้ามให้ใครเข้าเออ
โอ้ลุ่มต่อยเลยเหรอ โอ้เขามีแค่พิซซ่าเขาพิซซ่าตบหน้ามันได้นะ
เอา อืมประมาณนั้นแหละ
ดี
เออคุณแนนก็กลับสอนอไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมจัดการรับช่วงต่อเอง
ไปเตรียมอาวุธเตรียมอะไรก่อนก็ได้
โอเค
โอ
โอเค
ก็รับฝากด้วยแล้วกันนะ
เคค่ะ โอเคค่ะ
เออครับผม
หนูน้อยไปไหนละ
กูไหน ไอ้มอร์นิ่งไม่ต้องรีบนอน
เอิมเจ้าเจ้าหนูน้อยไปไหนละ
ครับผม
เอิม
เอ๊ะ
เอิมอ่า
อะ อะไรเนี่ยหวานหวานหวานอย่าเพิ่งมานี่ก่อนก็เจอหลักฐานอะไรไม่รู้อะ
ฮะ อะไร เลือดเหรอ
เออ ไม่อะเป็นป้ายเขียนไว้อะ
โอ้เลือดจริงๆด้วย เขียนว่าอะไร
สไลด์
สไลด์
สไลด์อะไรอะ
สไลด์ที่เอาไว้ล้างจานนะนะ
นั่นมันสไลด์เออก็ถูกแล้วนี่ว่ะ
มันก็สไลด์
นั่นมันสไลด์เธอ
<laughs> อืมเหมือนกันแหละ สไลด์อะไรคือสไลด์
สไลด์อะไรคือสไลด์วะ
หรือว่าเป็นภาษาต่างด้าวเหรอ
อืมอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะ
สไลด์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 อะไรคืออะไรวะ
อืมน่าจะประมาณนั่นแหละนะ
อืม
เอ่อโอเคเราเฝ้าดูสถานการณ์ไว้แถวๆนี้แล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวเขาขอตรวจสอบตรงนี้ดีกว่า
เจ้าหนู เจ้าหนูอย่าเพิ่งกลับก่อนนะอยู่จนดึกก่อนได้ไหม
โอ้เลือด
อืมทำไมอ่ะ
โอ้เพราะว่าตรงนี้มันมีของเล่นที่แบบน่าสนุกมากๆ
เอาก็ ได้มีของเล่นสนุกมากเนี่ยไปเล่นตรงนั้นเลยไปเลย
ใช่ใช่นี่นี่นี่มาดูมาดูตรงนี้ดีกว่าเจ้าหนู
อืมนั่นแหละ
เนี่ยมีคุณหมูคุณโออันนี้ไม่ต้องสนใจมันก็แค่แยมสตรอเบอรี่ที่หกเท่านั้นแหละ แล้วก็มีปราสาททรายโอ้กินไม่
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้โรงเรียนเลยสิ
ได้กินไม่ได้ กินไม่ได้
กินได้เธอ
เอาชี้หายละกัน
ไม่อร่อยเลย
ก็มันหกแล้วไงมันไม่อร่อย
อ่าแล้วไป
แต่เนี้ยมีชิงช้าด้วย
เออ
เนี่ยแต่ว่านั่งไม่ได้
โอเคหวานเราเริ่มหวานอย่าติดเล่นมากเราเริ่มแผนการเราเลยดีกว่าโอเค
โอเคโอเค อยากจะอยู่ตรงไหนเข้าไปด้วย
จะฝากเราเราจะดูตรงนี้นะลูกเดี๋ยวเราตรงนี้นะโอเคปะ
พวกพี่ไปไหนอ่ะ
เอาพวกพี่เอ่อพวกพี่ปวดฉี่
เอ้ย ไม่พี่ไปทำงานต่อก่อนพี่โตแล้วเออ
พี่ปวดฉี่
อ๋อโอเค
โอเคหวานก็รออยู่ตรงนี้แหละหวานก็ไปอยู่ต้นนั้นแล้วกันนะ
แต่มันจะดียังจริงเหรอ
โอเค ดีจริงๆหวานโอเคเฝ้าดูเฝ้าดูแบบว่าสถานการณ์ต่อไปเลย
โอเค
โอเค เออ เฮ้ยหวานก็รอตั้งนานนี้ยังไม่เห็นฆาตกรเลยอะไหนวะ ไหนวะเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ โห กำลัง
ที่รักก็รอมาตั้งนานก็ยังไม่เห็นฆาตกรเลยวะ
อ้าว เตียงอะเอาเตียงเขาหายไปไหน
ไหนเตียงแกอะบ้าไปแล้ว
อ้าวนี่เราไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
เราไม่ได้อยู่บ้านหวานเรามานี่ไงมาสืบคดีอ่ะเด็กหายอ่ะ
คดีโอ้ ฮะเด็กหาย
เออ เออคดีเด็กหาย
เด็กหายเหรอ โอ้
ฮะเด็กหายอะไร
ชี้ชี้หายละ
เด็กเด็กที่ไหนหาย
เอาเด็กน้อยไง
เออว่ะมันมีน้องหนู
กัด จุดทุย
เออเขาลืมเด็กคนนั้นไปเลยอะแล้วเด็กหายไปไหนอะ
นั่นสิแกเอ่อเนี่ยเดี๋ยวแกเขาอาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้
เฮ้ย มีกระดูก เฮ้ยว่าแกมีกระดูกด้วยอะ
เออว่ะอุ้ยหรือว่าน้องคนนั้นขาหัก
เออเป็นไปได้นะเขาว่าไม่ใช่แหละแกมันมันมาอยู่แถวสไลเดอร์เยอะจังวะ
นั่นสิ
อืม
ไงอ่ะ
อืม เราลองสำรวจดูแถวนี้ดีกว่านะหรือว่าเด็กคนนั้นกลับบ้านอ่ะเอ๊ะแต่กระดูกนี่มัน
นั่นสิพ่อแม่เขาอาจจะมารับก็ได้นะ
แต่กระดูกนี่มันยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนี่นะ
หรือว่าหมามันแอบมาแทะกระดูก
อืม สไลเดอร์นี่มัน
ทำไงเอาไง
แปลกๆว่ะ ลองปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
นี่ไม่ได้ ลองขึ้นตรงนี้ดูดีกว่า
ปีนไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ขึ้นได้ไหม
ได้ไม่ได้ เอาไงอ่ะ
อืมเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยอ่ะเราไม่เจอคนโรคจิตด้วยอ่ะ
เห็นนอกจากป้ายนั้นสไลด์เดี๋ยวนะสไลด์
สไลด์เหรอ สไลด์
สไลด์
หรือสไลเดอร์นี่มันเป็น เป็นแบบ คนฆ่าเด็กกันอ่ะ
เอิ่มมันเป็นแค่สไลเดอร์มันจะฆ่าคนได้ไง
ลองเก็บกระดูกมาดิถ้ากระดูกหล่นออกมาจากปากอ่ะเขาว่ามันนี่แหละเป็นคนแบบกินเด็กเข้าไป เป็นไปได้ไหมหวาน
ถ้าถ้าใช่จริงๆเขาวิ่งวิ่งแบบสับ
เป็นไปได้ไหมที่สไลเดอร์จะกินเด็กอ่ะเขาลองเอากระดูกไปทิ้งก่อนแล้วกัน
สับหนีนะ มันจะกินยังไง
เขาเก็บไปหมดแล้วนะ ก็ไม่รู้อ่ะ
กินได้ไง อุ้ย
ฮะ
นั่นกระดูกเหรอแก อุ้ย
แกแก
โอเคหนีสิรออะไรโอ้
แก
โอเคมันตามมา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 
แก เฮ้ยมันมันกินเด็กจริงด้วยที่รัก
โอเคโอเคมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ที่รักเดี๋ยวเขาขับรถเองนะฮึบ
เร็วเร็วเร็วขึ้นเร็ว
ที่รัก
แกเร็วกว่านี้จะไม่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 จะ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยังตามไหมยังตามไหมตามมาเหรอ
โอ้ ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ย
โอ้ตามไม่หยุดเลย
เฮ้ย
โอ้
ไหน
โอ้
ตามมาเหรอ
น่ากลัว
อยู่ที่รักเขาจะขับไปสอนอนะ
โอเคโอเค
คุณตำรวจอยู่ปะเนี่ย
โอ้แกโอ้โหอยู่ดีมันหันมาแล้วมันก็แบบ
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เดินตามอ่ะ โอ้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 ลงโอ้
หวานหวานลงมาก่ อนหวานหวานไปไหนหวานไปไหน
เอาเขาอยู่ไหนเนี่ย
หวานไปไหน
แกเขาอยู่ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคเขาติดอ๋อไม่ติดละ อ้าวเขาอยู่ไหนเนี่ย
เดินมานี่ดิ
เอา
รอแป๊บนึง
<laughs> น่ากลัวเหมือนกัน
หวานหวานมันมันมันตามมาแล้วหวาน
อู้แกเราต้องรีบไปหาคุณตำรวจเร็วเร็วโอ้ยเราต้องหาอาวุธ
เร็วรีบเข้ามาเร็ว คุณ คุณเนนคุณเนน
คุณเนน
อ๋อว่าไง
มัน
เรา
ผมผมเจอตัวฆาตกรแล้วคุณมันเป็นสไลเดอร์สไลเดอร์มันกินคน
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นไหมคะ
คุณมันมันกำลังจะมาฆ่าพวกเราคุณคุณแนนคุณแนนช่วยแบบตามหน่อยได้ไหม
มันกำลังตามเรามา คุณต้องไปฆ่ามัน
คุณมีปืนใช่ไหม
เด็กเด็กคนนั้นตายแล้วคุณแนน
นั่นไง
นั่นไงฆ่ามัน
ฆ่ามันคุณแนน
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งหนีเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหนีมันหนีมันหนี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันมีชีวิตจิตใจได้ไงเนี่ยแก โอ้โอ้
คุณแนนคุณอ้าวเอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวผมยิงเดี๋ยวผมยิงเองคุณแนนผมยิงเองก็ได้เฮ้ยเอาลูกกระสุนมาครับ
โอเคโอเค
เอ้ยคุณแนนระวัง ถอยหน่อยถอยหน่อยอืมมาดิ อืม
เอาเลยการเอาเลยโอ้ยหัวใจมันกระหลุดออกมา
ผมผมผมแม่นปืนมาก่อนไงอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วกี้สะดังเชียว
เฮ้ยมาดิโอ้มันมันไม่ตายวะ
เอาเลยเลยการเอาเลย เลย
เอ้ยมันมันไม่ตายอ่ะ
มันตายยากเกมมันทำจากเหล็กไงมันเป็นสไลเดอร์เกมมันใกล้มาแล้ว
เฮ้ย เออว่ะโอ้โอ้คุณแนนคุณแนนจัดการเลยคุณแนนสวยคุณแนนสวยสวย
โอ้ มีบาซูก้าปึ้งใส่มันทีเดียว
เอ้ยมันตายยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ดับเลยนะ โอ้คุณแนนมีปืนอีกไหมเนี่ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยบางบางทีก็ตายยากเกินนะผมว่า
จบกัน เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอ้าวเพิ่งได้ปืนเองตายตายเร็วจังวะ
เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันกินรถเข้าไปเลยอ่ะ
กินรถเหรอ
มันเห็นเหมือนตอนตายมีรถออกมาเอามันกินรถคุณตำรวจเข้าไปด้วยนี่แปล
นั่น
อ่าชี้หายละ
ว่ามันกินได้หลายอย่างเลยทีนะ
นั่นสิจบแล้ว
โอ้ คือ
เอาไงอะเด็กตายฟรีเลยการ
คือผมเห็นมันคายกระดูกออกมาน่ะผมเลยรู้ว่ามันเป็นคนแบบ
ใช่ใช่แล้วมันก็มีหลักฐานตรงที่ป้ายมันเขียนว่าสไลด์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ สไลด์เริ่มจากสไลเดอร์ไงมันมีป้ายเขียนว่าสไลด์
ใช่ใช่ แต่มันจมหายไปเลยเนี่ย
เฮ้ย นั่นแหละคุณ เอ้ยขอโทษขอโทษปืนลั่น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 
เอาเอาไปยิงคุณตำรวจทำไมเนี่ย อ่ะโอ้นี่ไง
โอเค
เอาเอาปืนไป
นี่กระดูกกระดูก
นี่ไงกระดูกหลักฐานครับ ยังมีในบ่อน้ำอีกนะ เฮ้ย
เฮ้ยงั้นคดีนี้ก็ปิดแล้วสินะ
ใช่โอเคคุณนั่นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
โอเคค่ะ
เนี่ย
หวังหวังว่าจะไม่เจอมันที่บ้านนะ
นั่นสิโอ
น่าจะไม่เจอแล้วแหละ
เออถ้า
เออมันอาจจะเป็น
ตายไปแล้ว
ถ้าเจอมันที่
ตัวสุดท้ายแล้วแหละ
เออถ้าเจอมันที่บ้านนี่แบบ
ถ้าเจอนี่คือจะแย่มากเลยนะ
หลอนน่าดูเลยเนาะ
ไปกลับบ้านกันเถอะบ้านนี้แสนสงบสุขของเรา
อืม กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยนี่ไง
ไปเข้าบ้านกันเถอะ
เฮ้ยไม่มีจริงๆนะก็กลัวอะ
โอ้กลัวเหมือนกัน
ก็กลัวมันจะ
หวังว่าเราคงไม่มันคงไม่โผล่ไปที่แบบห้องเรานะ
กลัวมันจะเขมือบเขาอะเออ
ไป
เฮ้ย
เข้าบ้านกันเถอะโอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้ปิดประตูก่อน
นอนกันดีกว่า ว่าแต่มันมาจากไหนอะแกคิดว่ามันมาจากไหนกัน
อ้า รู้เหมือนกันทำไมมันถึงเกิดมาได้วะ
ไม่รู้อะอ้าย
ว่า อะไรว้ายว้าย
ไอ้หวานวิ่งหนีหวาน
เจ๊ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ่ะ
หนีก่อนหนีก่อน
เออไปด้วยอึ๊บ
หวานหวานหวาน
เจ๊มันมา
หวานหวาน
มัน โอ้ย แย่มันแย่
<laughs>
เซนครับ Official